โรงเรียนวัดจันทนาราม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในระยะเวลาหนึ่งปี ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน โรงเรียนวัดจันทนาราม เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด มีเนื้อที่ทั้งหมด สี่ ไร่ สาม งาน สามสิบ ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านปลักอีแรด อำเภอลำทะแมนชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน เปิดรับจำนวนนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน คือ หมู่หนึ่ง บ้านปลักอีแรด หมู่แปด บ้านโนนกอก หมู่สิบสี่ บ้านโนนวัด และหมู่สิบเจ็ด บ้านหนองคลอง มีอาคารเรียนจำนวน สาม อาคารเรียน ห้องน้ำจำนวน หก ห้อง บ้านพักครูจำนวน หนึ่ง หลัง สนามกีฬาฟุตบอลจำนวน หนึ่ง สนาม และสนามตะกร้อจำนวน หนึ่ง สนาม ข้อมูลบุคลากร มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครูจำนวน แปด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาเคมี ระดับปริญญาโท จบการศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ประวัติการทำงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา สาม องค์การบริหารส่วนตำบลจำปา อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดกระทรวงมหาดไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเก่าค้อ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทนาราม อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต เจ็ด ในการดำเนินงานในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา มีโมเดลในการทำงานดังนี้ และผลงานการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดจำนวน สิบ ตัวชี้วัดดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ส่งเสริมสนับสนุนการสร้างความตระหนัก และร่วมกันกำหนดเป้าหมายในการสนับสนุน ให้ผู้เรียนมีความสามารถและทักษะในการอ่าน การเขียน โดยการประชุม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาการอ่านเขียน โดยวิธีการที่หลากหลายและต่อเนื่อง มีการส่งเสริมสนับสนุนเป้าหมาย สู่การพัฒนาผู้เรียนในชั้นเรียน มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม เพื่อพัฒนาความสามารถและทักษะของผู้เรียน มีการวางแผนนิเทศและติดตามอย่างต่อเนื่อง และมีการสรุปผลการพัฒนาความสามารถและทักษะของผู้เรียน ด้านการอ่านเขียน ดังปรากฏเอกสาร ร่องรอย หลักฐาน เช่น แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โครงการยกระดับความสามารถในการอ่านและเขียน รายงานประจำปีของสถานศึกษา ข้อมูลสารสนเทศ ความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียนแต่ละชั้น บันทึกการนิเทศ สรุปผลการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน แผนพัฒนาทักษะความสามารถด้านการอ่านการเขียน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการสอบ Reading Test ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา การมีส่วนร่วมจากการทำแผนหลายภาคส่วน โดยร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ตรวจสอบ รายงานผลการปฏิบัติงาน และปรับปรุงแก้ไขพัฒนา และเผยแพร่ผลงาน รางวัล โดยกำหนดเป้าหมายเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน สู่ความเป็นเลิศทั้งทางด้านวิชาการ และด้านอื่นๆ โดยได้รับความช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน จากหลายภาคส่วน อันประกอบด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน องค์กรชุมชน และผู้ปกครองของนักเรียน ที่ให้การส่งเสริม สนับสนุนในทุกๆด้าน ตลอดจนได้รับการส่งเสริม สนับสนุนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณ โครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนม อันส่งผลให้ผู้เรียนได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีสติปัญญาที่ดี และได้รับผลงานที่เกิดจากการส่งเสริมและสนับสนุนจากหลายภาคส่วน อาทิเช่น คะแนนเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ รางวัลการแข่งขันกีฬาฟุตบอลหญิง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตเจ็ด รุ่นยุวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวชี้วัดที่สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของผู้เรียน มีการจัดทำฐานข้อมูล คุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำระบบนิเทศ กำกับติดตาม รายงานผลการดำเนินที่ชัดเจน ดังปรากฏเอกสาร ร่องรอย หลักฐาน เช่น แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการพัฒนาครูและบุคลากรด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย เหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีนักเรียนที่มีผลการเรียนเฉลี่ยระดับ สาม ขึ้นไป ร้อยละ แปดสิบ ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา จัดทำแผนงาน โครงการ ในการระดมทรัพยากรจากทุกภาคส่วน เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการศึกษา โดยบริหารจัดการตามแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา การบริหารจัดการงบประมาณที่มีให้มีประสิทธิภาพ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน การบริหารการเงิน พัสดุและสินทรัพย์ โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการตรวจสอบภายใน รายรับ รายจ่ายของสถานศึกษา ที่เป็นปัจจุบัน และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และมีการระดมทรัพยากร เพื่อการจัดการศึกษาจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความร่วมมือจากชุมชน ตัวชี้วัดที่ ห้า การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาจัดทำแผนงาน โครงการ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โดยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้อง เหมาะสม กับความต้องการในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ติดตามประเมินผลการพัฒนา ปรับปรุง ศักยภาพของครูและบุคลากรอย่างต่อเนื่อง นำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เกิดประโยชน์ต่อราชการ ดังปรากฏเอกสาร ร่องรอย หลักฐาน เช่น โครงการพัฒนาบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างบุคลากร ประชุมสัมมนาและศึกษาดูงาน โดยการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ รายงานผลการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากร การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน รายงานการประชุม อบรมสัมมนา เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำแผนงาน โครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม หลักธรรมาภิบาล ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผนของราชการอย่างเคร่งครัด ยึดหลักคุณธรรมในการปกครอง การบริหารจัดการงบประมาณให้เกิดความคุ้มค่ากับราชการมากที่สุด ปลูกฝังความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นกับครู บุคลากร ตลอดจนนักเรียนทุกคน บริหารจัดการด้วยความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ทั้งระบบ เน้นหลักการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยยึดหลักบริหารแบบใช้โรงเรียนเป็นฐาน กระจายอำนาจให้ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ องค์กรทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ดังปรากฏหลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์ คือ ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามแนวทางประชารัฐ และบริหารจัดการศึกษาตามแนวทางธรรมาภิบาล ซึ่งการดำเนินงานผู้บริหารสถานศึกษาและครู และบุคลากรทางการศึกษา ไม่เคยถูกร้องเรียน ลงโทษทางวินัยคิดเป็นร้อยละศูนย์ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ผู้บริหารสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน ได้ดำเนินการประชุมวางแผน กิจกรรมโครงการ โดยประสานประโยชน์ระหว่างชุมชน บ้าน โรงเรียน ซึ่งประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหาร ครู บุคลากร ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน องค์กรชุมชน องค์กรศาสนา หน่วยงานต่างๆ เพื่อที่ทุกฝ่ายได้มีโอกาสระดมความคิด แลกเปลี่ยนประสบการณ์ เสนอความคิดแนวทางพัฒนา ระดมทรัพยากร เพื่อปรับปรุงและพัฒนากิจการของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน ดังหลักฐานที่ปรากฏเชิงประจักษ์ คือ สถานศึกษา ชุมชน และวัด ได้ร่วมมือกัน ส่งเสริมสนับสนุนในทุกๆกิจกรรม เช่น กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมกีฬาสร้างสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมตามประเพณีวันสำคัญ เป็นต้น ผลการดำเนินงาน สถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีโครงการกิจกรรมร่วมกัน เกินจำนวน สิบห้า ครั้งขึ้นไป คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดทำแผนงาน โครงการในการพัฒนาคุณภาพ และสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่ประชากรวัยเรียน ในเขตพื้นที่บริการ สี่ หมู่บ้าน คือ หมู่หนึ่ง บ้านปลักอีแรด หมู่แปด บ้านโนนกอก หมู่สิบสี่ บ้านโนนวัด และหมู่สิบเจ็ด บ้านหนองคลอง โดยมีการจัดทำแผนการรับนักเรียน และการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน ตามแผนการรับนักเรียน มีข้อมูลประชากรวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน มีการปฏิบัติตามแผนอย่างจริงจัง ทำงานเชิงรุก ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน ติดตามประเมินผล และรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ดังปรากฏเอกสาร ร่องรอย หลักฐาน เช่น แผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา แผนการรับนักเรียน ข้อมูลประชากรวัยเรียนที่เป็นปัจจุบัน ข้อมูลจัดทำแผนการรับนักเรียน รายงานการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน และการคงอยู่ของนักเรียนในวัยเรียน เป็นต้น ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษาจัดทำแผนงาน โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาต่อของนักเรียน การกำกับ ดูแล ติดตามนักเรียนระหว่างเรียน ทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน มีการจัดกิจกรรมให้ความรู้ และสร้างแรงจูงใจในการศึกษาต่ออย่างหลากหลายรูปแบบ มีบริการให้คำแนะแนวด้านการศึกษาต่อ การดูแลติดตามนักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้ว ซึ่งจากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้เด็กที่จบการศึกษา สามารถศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา ตามที่ได้รับบริการแนะแนวศึกษาต่อ ตลอดจนการติดตาม ดูแล นักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้ว ทำให้นักเรียนที่จบการศึกษาไปแล้ว มีความรัก ความผูกพันต่อโรงเรียน ต่อครู และต่อชุมชน เข้ามาช่วยเหลือและพัฒนาโรงเรียน ให้คำแนะนำน้องๆในทุกๆครั้งที่มีโอกาส ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เกี่ยวข้องนำมาดำเนินการขับเคลื่อน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามนโยบาย โดยครอบคลุมภารกิจการบริหารงานในสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน เพื่อนำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ สอดคล้องต่อการวางแผนและกระบวนการทำงาน แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และสะท้อนภาวะผู้นำ อันจะส่งผลต่อการดำเนินงาน ในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดังปรากฏเอกสาร ร่องรอย หลักฐานที่เป็นเชิงประจักษ์ เช่น แผนพัฒนาคุณภาพศึกษาของสถานศึกษา โครงการ แผนงาน การขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สู่การปฏิบัติงานในสถานศึกษา อันได้แก่ นโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ นโยบายอ่านออกเขียนได้ และชุมชนแห่งการพัฒนาทางวิชาชีพ เป็นต้น จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมาข้างต้นนั้น แสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติงานในรอบหนึ่งปี ตั้งแต่มาดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาแห่งนี้ การบริหารงานของผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นไปอย่างมีคุณภาพ มีประสิทธิภาพตามหลักการ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม และยึดหลักการบริหารธรรมาภิบาล ตามแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าและพัฒนาอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับ ผู้รับการประเมินขอขอบพระคุณคณะผู้ประเมิน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดจันทาราม คณะครู บุคลากรโรงเรียน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน องค์กรชุมชน องค์กรศาสนา และหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ